แล้วเย็นแล้วอากาศเย็น น้องโฟกัสก็จะมารดน้ำตอนเย็นให้ดู รดนู่นเลยครับฉีดนู่นเลยครับ ฉีดไหนก่อนเลยฉีดเลยครับ นะครับ บีบดูหน่อยบีบให้มัน นี่เลยครับนี่เลย น้องโฟกัสเขาจะเป็นเถ้าแก่ เปิดสวนน้ำสวนต้นไม้ มีกำลังเพาะพันธุ์อยู่นะครับต้นไม้คุณนายตื่นสาย ดอกไม้สวยๆที่ปลูกง่ายๆให้เด็กๆปลูก เป็นกิจกรรมที่สร้างให้เด็ก มีความสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จนะครับ ด้วยการปลูกคุณนายตื่นสายที่สวยสุดแสนจะสวยนะครับ นี่น้องๆเขาก็โอ้โหชอบเล่นนะ นี่ไม่ต้องมาเล่นสงกรานต์ครับพี่มารดน้ำตรงนี้เลยใช่ไหมคุณโฟกัส <laughs> สนุกไหม ชอบไหมชอบไหม
ขนม
ชอบนะ พูดเหมือนกับโดนบังคับเลยเนี่ยชอบครับชอบครับ พูดดังๆสิ
ชอบครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
เฮ้ยพูดยังกับโดนบังคับมาเนี่ย นี่ครับแต่เขาก็ชอบนะมาเช้าก็มาแล้วเย็นก็มาอีกทีนึง นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับโฟกัสพาวเวอร์นะครับ เขาจะทำสวนต้นไม้นะครับเดี๋ยวคอยดูความสมนี่เพิ่งเริ่มวันที่3เองนะครับ เตรียมดินปลูกแล้วก็รดน้ำต้นไม้นะ3วันแล้วครับเพิ่งทำได้3วันนะครับ ดูนะครับ ขอบคุณครับที่อุดหนุนและดูแลนะครับสนใจพันไม้อีกสัก1เดือนครับสั่งซื้อได้เลยนะครับ